แกคิดว่าฉันขอเด็กมาเลี้ยงเป็นลูกจริงๆเหรอ
พ่อหมายความว่าไงคะ
แกไม่เคยคิดเหรอ ว่าทำไมฉันไม่ขอเด็กผู้ชายมาเลี้ยง ก็เพราะว่าฉันไม่อยากแบ่งสมบัติให้กับคนอื่นไง แล้วฉันก็เห็นว่า ฉันคงหวังพึ่งพาพี่ชายแกไม่ได้ เพราะมันขี้เกียจ รักสบาย เห็นแก่ตัว ฉันถึงเอาทรายมาเลี้ยงตั้งแต่ยังเด็กๆแล้วก็ปลูกฝังให้ทรายเป็นเด็กกตัญญูรู้คุณ เลี้ยงคนมันก็เหมือนเลี้ยงต้นไม้ต้องเอามาเลี้ยงตั้งแต่ยังต้นเล็กๆมันจะได้มีรากแก้วที่แข็งแรง ฉันเลี้ยงทรายให้เป็นเด็กดีเชื่อฟังฉันทุกอย่าง แล้วทำตามที่ฉันสั่งให้ทำเพราะความกตัญญู
รองคิดว่า คุณพ่อเอาทรายมาเลี้ยง เพราะรักแล้วก็สงสารทรายซะอีก
ใช่ ฉันสงสาร แล้วฉันผิดตรงไหนที่จะได้ผลประโยชน์จากความเมตตาของฉัน ถ้าทรายแต่งงานกับพี่ชายแก มันก็มีแต่ได้ อย่างน้อยมันก็ยังอยู่บ้านนี้ ฉันทำอะไรฉันคิดทุกอย่างแล้วว่าทุกคนมีแต่ได้กับได้
ไม่จริง มีแต่คุณพ่อที่ได้
หลังรอง แกมันมากเกินไปแล้วนะ
หรือมันไม่จริงคะ รองไม่มีวันให้คุณพ่อบังคับทรายเหมือนที่คุณพ่อบังคับรอง คุณพ่อจำได้ไหม คุณพ่อสั่งให้เราแต่งงานกับวุฒิ เพื่อบริษัทของเรา เรามีแต่ได้กับได้ ไหนคะ รองได้อะไรมั่ง
แกก็ได้ตำแหน่งประธานบริษัทไง
รองได้เป็นประธานบริษัท ใช่ค่ะ กับผัวเร็วๆคนหนึ่ง ผู้ชายที่คุณพ่อบอกว่าดีเหมาะสมกับรอง แต่ที่จริงแล้ว คุณพ่อให้รองแต่งงานกับวุฒิ เพราะจะใช้เส้นของครอบครัววุฒิให้โกงงานประมูลให้กับบริษัทเรา ส่วนไอ้เรื่องที่รองได้เป็นประธานเนี่ย ก็เพราะว่าพี่เอกมันไม่ทำงาน รองเลยต้องมาทำงานเป็นวัวเป็นควายแทนมันอยู่เนี่ย ทุกคนมีแต่ได้กับได้ ยกเว้นรองอยู่คนเดียว
เนี่ย แล้วแกคิดเหรอว่าในโลกนี้ มีใครแท้อะไรแล้วไม่หวังผลด้วยเหรอ
รองก็แค่หวังว่า ความรักของพ่อ ก็จะไม่มีผลประโยชน์ ไม่ใช่เหรอคะ
แม้แต่ตัวแกเอง ที่แกทำทุกอย่างให้ฉันพอใจ ก็เพราะว่าแกอยากได้บริษัทฉันไม่ใช่เหรอ
แล้วถ้ารองบอกว่า รองอยากเห็นคุณพ่อมีความสุขอะค่ะ
งั้นฉันก็ต้องขอบใจแก เพราะทุกวันนี้ฉันมีความสุขจริงๆ ที่ฉันมีลูกอย่างแก รองรอง ไปบอกให้ทรายเรียนพยาบาล พอเรียนจบ จะได้แต่งงานกับเอกราช แล้วมาดูแลพ่อ
แล้ววันนี้รองก็ได้รู้แล้วค่ะ ว่าคุณพ่อ เป็นแค่ผู้ชายเห็นแก่ตัว แล้วใช้ผู้หญิง ไว้คอยรองมือรองตีนเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ก็เท่านั้นเองอะ
ถึงฉันจะเห็นแก่ตัวแค่ไหน ฉันสั่งให้แกทำแกก็ต้องทำตาม เพราะฉันเป็นพ่อแก ออกไป ไปออกไป
ของรักของห่วงก็เธอคือดวงใจ และไม่มีวันจะยอมให้เธอไปจากฉัน เพราะทั้งชีวิตของฉัน ทั้งใจก็มีแค่เธอเท่านั้นโอ้ ทั้งรักและห่วงเลยต้องทวงคืน ทั้งทั้งที่มันอาจ